นายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษา และตักบาตรบนหลังช้าง ประจำปี 2568 เพื่อให้พุทธศาสนิกชนเกิดเจตนาที่ดีต่อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียม ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีให้อยู่อย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนของจังหวัดสุรินทร์ โดยมีอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ประธานชุมชน และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยไฮไลท์สำคัญของงานที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก คือ ขบวนแห่เทียนพรรษาที่นำโดยขบวนช้างจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งในปีนี้ได้นำช้างเข้าร่วมในขบวนมากถึง 70 เชือก สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้ชมเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ในวันพรุ่งนี้ 10 กรกฎาคม 2568